นานพอดีเลยครับ ข้างนอกก็มีต้นคูณสวย สวัสดีครับ ร้านคุณเต๋อ ปิ่นสามเต๋อปิ่นสามพี่น้อง นี่ปลาดุกปลาดุกตัวเท่าไหร่ปลาดุกนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
40
โอ้ตัว40 บาทตัวเบ้อเลยเนาะ3 ตัวโลมั้งเนี่ยเนาะ ได้ไหม ไม่3 ตัวโลโอ้ตับตับตับพี่น้องกินตับ
ตับ10 บาท
นั่นตับ ตับตูด10 บาทอันนั้นอะไรปลาส้มบ่
ปลาส้มแผ่นละ30
โอ้30 บาท 30 บาทโอ้
เดินดูได้ถามได้
น่อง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 พี่น้องน่องน่อง ไอ้ครกครกโอ้โหอยากดูครก ครกโบราณโอ้โหเห็นไหมต้องมีสายสิญจน์ ยกช่อฟ้าที่ไหนมาไม่รู้มามัดไว้อย่างดีเลยพี่น้อง ครกแตกแล้วแต่ก็ไม่ยอมทิ้งโอ้พี่น้องแน่นอนมากเสี่ยเต๋อเสี่ยเต๋อปิ่นสามพี่น้องโอ้นี่เต๋อปิ่นสามไหนขอดูนี่ โอ้นี่น้ำปลา โอ้ยน้ำปลาแดกตะนงด้วยนี่ น้ำปลาแดกตะนงแซ่บอีดีตัว อร่อยอร่อยพี่น้องอันนั้นนั่นเอ้า เขาเรียกอะไรนะแท็บเล็ตอ่ะ โอ้โหพี่น้อง
แท็บเล็ตลงไลน์แมนลง
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ทั้งไลน์แมนทั้ง
อ๋อมีพวกมารับ ไปส่งตามร้านด้วย เวลาเขาโทรมาสั่ง
ใช่
โอ้ แน่นอนแน่นอน
เขาเรียกไลน์แมน
อ๋อเขาเรียกไลน์แมนใช่ไหม โอ้นี่ส้มตำ มีส้มตำอะไรบ้างพูดถึง ส้มตำอะไรบ้าง
ตำ
พูดเลยส้มตำอะไร
ตำโคราชตำไทยไข่เค็ม
อ๋อตำโคราช
ตำปูปลาร้า
อ๋อมีตำปูปลาร้าตำป่ามีไหม
มีตำป่ามี
อ๋อมีตำป่าด้วย โอ้แน่นอนจริงๆโอ้นี่อันนี้พวกนี้พวกเวลาลาบก้อยใช่ไหม
ใช่
พวกนี้เวลาลาบเวลาก้อยโอ้แน่นอนมาก
เครื่อง
โอ้ ยอดมากเนี่ยมืออาชีพ โอ้ไม่ธรรมดาเมื่อก่อนนี้เคยไปต่างประเทศมาใช่ไหม
ไปแล้ว
ไปมาแล้วใช่ไหม
อ่า
เออเลยก็เลยมาเปิดร้านส้มตำก็เลยอยู่ได้เลยเนาะ
ใช่
โอ้สบายมากเลย นี่พ่อค้าชื่อว่าคุณเต๋อ เต๋อปิ่นสามพี่น้องอยู่ตรงมุมพอดีเลยทาง ถ้าทางออกไปคลองประปาก็ออกมาจากปิ่นสามแล้วจะมีทางออกเลี้ยวขวาขวาไม่ได้นะต้องไปยูเทิร์นก่อนนะเลี้ยวซ้ายต้องไปที่ตลาดฝั่งโขง หาง่ายๆร้าน คุณเต๋อ คุณเต๋อหาง่ายโอ้หาง่ายมากเลยหาโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวรถชนนะช่างภาพเนี่ย ร้านเต๋อ ปิ่นสามจ้าปิ่นสามตอนนี้อยู่ถ่ายทอดสดอยู่ที่ปิ่นสามท่านใดที่อยากจะเห็นร้านคุณเต๋อ ปิ่นสามนี่ครับโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เห็นแล้ว ยอดมากโอ้แม่ค้าใจดีมากนะครับตอนนี้ให้เราทำคลิปให้สักหน่อย ฝาก มีแกงอ่อมอีสานด้วยว่างั้น โอ้แกงอ่อมอีสานลาบก้อยน้ำตกโอ้ต้มแซ่บมาแล้ว นี่ลาบก้อยน้ำตกต้มแซ่บส้มตำไก่ย่างปลาดุกย่าง พนาน ร้านอาหารอีสานบ้านเฮาว่ะ ราคา40 บาท50 บาท60 บาท70 บาท80 บาทเท่านั้นเองส่งถึงบ้านพี่น้อง โอ้ ร้านส้มตำ ข้างหลังมีศาลพระพรหมด้วยถึงว่าขายดี ข้างหลังก็ก่อนที่จะขายของก็ต้องมาไหว้กราบไหว้ศาลพระพรหมของเราด้วยที่ตรงมุมนี้พอดีครับพี่น้อง พริก แห้งเวลาตำส้มตำต้องพริกแห้งตากแดดให้กรอบก่อนเนาะเอาไปตำจะอร่อยครับร้านนี้อร่อยมากโอเคครับ ท่านใดที่จะกราบไหว้บูชาก็ มากราบไหว้ตรงนี้ศาลพระพรหมนะครับบินสามจ้า นี่คนขายเปล่าเนี่ย เขาถามว่าคนขายหรือเปล่าเสื้อดำอ่ะ
คนขายค่ะ
โอ้คนขาย โอ้ คนขายหน้าตาดีขนาดนี้ถึงว่าขายได้ขายดีโอ้แน่นอนจริงๆตลาดตะเตอนี่ โอเคน้ำปลาร้าก็น้ำปลาร้าตะนงดอนเมืองตลาดลาวของเราครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม แซ่บแซ่บว่ะ